นี่นะครับ คนอายุแปดสิบก็ขับได้นะครับ การขับไม่ได้ยุ่งยากอะไร แค่บิดคันเร่งแล้วก็แตะเบรกเวลาเราต้องการจะหยุด ครับทอวันของเราการใช้งานจริง ตรงไปเลยพ่อตรงไปเลย กลับรถเลยพ่อ ค่อยๆกลับค่อยๆกลับ อ่าโอเคไปเรื่อยๆ อ่าไปเลย นี่นะครับคนอายุแปดสิบก็ขับได้นะครับ การขับไม่ได้ยุ่งยากอะไร แค่บิดคันเร่งแล้วก็แตะเบรกเวลาเราต้องการจะหยุด ไปอีกพ่อไปอีกยังไม่ถึงจุด อีกน้อยอีกน้อย ตรงนู้นเลย ใกล้ๆรั้วเลยก็ได้ อีกน้อย อีกอีกอีก พอพอพอโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงนั่งก่อน ไม่ได้ยากนะครับ คนอายุแปดสิบก็ขับได้ แค่บิดคันเร่งแล้วก็แตะเบรก ง่ายมาก กำลังเหลือๆครับ ใส่เกียร์ ขึ้นเนิน เกียร์สโลว์แล้วสบายมากเลย อันนี้น้ำหนักไม่ใช่น้อยเลยครับเมื่อกี้ผมลองเข็นดูแล้วไม่ไปแล้วครับ หนักมาก โอเคครับคลิปนี้แค่นี้ก่อน